สวัสดีครับ สวัสดีครับผมคนบ้าปลูกต้นไม้ครับ วันนี้พามาชม เลี้ยงไก่ในสวนป่าเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็บรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายสองนะครับ ฝนก็ ตกลินๆนะครับ ก็ยังเป็นฤดูฝนอยู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาปล่อย น้องไก่นะครับ ออกมากินพวกใบไม้แล้วก็เอามะละกอในสวนนะครับ เพื่อนมาให้ กินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้มาถ่ายบรรยากาศเนาะ อัปเดตนะสวนป่าแล้วก็ เลี้ยงไก่นะครับ ในสวนป่าว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ก็ที่จริงฝนน่าจะมาแบบล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ผมคิดว่านะ ก่อนที่จะหมดฝนไปนะครับนี่ก็เลยมาอัปเดตสวนป่า ก็ช่วงนี้ครับก็ในสวนนะครับ ก็ ยัง รกๆอยู่นะครับ ไม่ได้ตัด เพราะว่ามันไม่ใช่หญ้าที่แบบว่าจะขึ้นสูงนะครับ มันเป็นหญ้าที่แบบว่าต้นไม้แล้วมันต้นใหญ่นะครับ ก็ผมก็ไม่อยากจะตัดมันไปเนาะให้แบบว่าพอมันหมดฤดู หมดฤดูฝนเนี่ยหญ้ามันก็จะ คลุมเป็นปุ๋ยไป เราก็จะปล่อยมันไปตามแบบธรรมชาติไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเถียงนานะครับเพื่อน เถียงนาพ่อแกก็ มาทำไอ้ ที่แบบแกจะเริ่มแบบไอ้มุงฝาบ้านนะครับแกจะ มานอนเฝ้าไก่นะที่สวนแกก็มาเริ่มมาทำแล้ว นี่ครับ ก็ ฝนฤดูฝนนะครับ ในสวนป่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบไอ้เปียกๆเฉอะแฉะนิดนึงนะครับ แต่ดีหน่อยที่สวนนะครับไม่ค่อยเจอปัญหาแบบ พวกงูอะไรอย่างนี้ก็คือไม่มีนะครับเพื่อนๆทั้งที่เป็นป่าค่อนข้างที่จะรกเลยนะ สงสัยผมบอกเจ้าที่เจ้าทางไว้แล้วล่ะ <laughs> ห้ามมีงูอย่าให้เจอนะอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับผมก็เป็นความเชื่อนะครับ นี่ครับเพื่อน ไก่เลือดผสมนะครับนี่สวยงามมากเลยมันที่จริงนะถ้าอันนี้มันฝนตกเนาะถ้า มันแดดออกนะครับ มันจะแบบมันด้วยที่ว่าแบบมันหลากหลายสีสันนะครับ มันก็จะแบบถ้ามันโดนแดดนะสีมันจะแบบจะชัดมากเลยนะครับนี่ ไอ้พวกเนี้ย สวยงามกันละอันนี้เป็นวัยรุ่นเนาะกำลังที่แบบ จะขึ้นใหม่นะวัยรุ่นรุ่นนี้ก็ แบบประมาณ30กว่าตัวได้นะที่เป็น ตัวผู้ตัวเมียเนาะเป็นวัยรุ่นรุ่นเด็กที่มันกำลังจะขึ้นใหม่ ก็จะมีที่เป็นไก่แจ้นะครับ ไก่แจ้ไก่ เลือดผสมนะครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะครับ เป็นไก่ป่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ฝั่ง ฝั่งในป่าฝั่งนู้นเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็น30 กว่าปีได้นะ ประมาณกับ 70 ไร่นะ เป็นป่าสักนะ เป็นป่าดิบเลยนะครับ ประมาณว่ามันรกมากๆเลย เพราะว่าไก่ป่านะ น่าจะเป็นพันกว่าตัวนะ อยู่ในตรงนั้นนะ เมื่อกี้มันก็ ถ้าผมไม่อยู่นะ ถ้าผมลงมาตอนเช้าอ่ะมันจะออกมาอยู่แถวแถวสวนผมนะมันจะมาหาไก่ผมนี่แหละมันจะร้องอันนั้นรัดกันนะ มันจะมา หากัน แต่เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับ ที่มันขันรัดกันนะ แต่ไก่ไอ้ที่ผมเลี้ยงเนี่ยมันก็ไม่ได้กล้าที่จะไปไหนไกลนะครับ ก็จะวนเวียนอยู่ไอ้แถวคอกนี่แหละครับ ไม่ได้ไปไกลเพราะมันค่อนข้างที่จะกลัวเนาะด้วยที่ หมาก็มีนะครับ มันจะมีหมาด้วย เนี่ยถ้าผมไม่อยู่นะ ผมก็จะ ให้น้องๆนะขังไว้เลี้ยงไว้ในคอกนี้ไว้นะครับ ก็ลงมาก็จะปล่อยเลี้ยงวันละ 1-2 ชั่วโมงนะครับ ให้เขาออกมากินพวกใบไม้ปลวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ เป็นทำให้เขาแบบว่าไม่ไก่ไม่เครียดด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเนาะเราก็ save เขาด้วยเผื่ออันตรายเนาะเพราะงั้นถ้าเราอยู่เราก็ผมก็จะปล่อยเลี้ยงแล้วก็จะนั่ง อยู่ประมาณเนี้ย1-2 ชั่วโมงนะครับ ถ้ามีเวลานะ ถ้าไม่ได้มีเวลาก็ปล่อยประมาณไม่ถึง1 ชั่วโมงนะครับ นี่สวยงามนะครับ ไก่มันก็คุ้นคุ้นนะครับ เดินตามมาหมดแล้ว ไก่เป็นไก่เลือดผสมนะครับ เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์เร็วนะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ ยังไม่ได้มีไข่ไปเช็คไปแล้วยังไม่ได้มีไข่เลย อีกสักน่าจะหมดฝนนะครับ ถึงฤดูหนาวเนี่ยน้องๆจะแบบว่า ไอจะไข่กันเยอะนะครับ อันนี้เป็นไก่แจ้แจ้ขาวคอทองนะครับ นี่ก็จะมาเป็นล็อตตอนนี้แจ้ขาวคอทองนะนับได้ประมาณเกือบ10ตัวนะครับ นะแจ้ขาวคอทอง ได้มาทีแรกก็ประมาณ3ตัวได้นะ แจ้ขาวคอทอง ก็ขยายพันธุ์ออกไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ ตัวลูกมันนะครับก็เป็นแจ้แล้วตัวเล็กๆจริงๆที่ ถ้ามองดูด้วยตาเปล่านะตัวเล็กๆมากนะครับ ถ้าสมมุติว่าน้องๆไม่มีขนเนี่ยนะน่าจะตัวเท่ากำปั้นนี้ได้นะ ตัวนี้ก็เป็น แจ้คอทองเหมือนกัน สวยงามนะครับ แจ้คอทองรถตัวพ่อมัน อันนี้เป็นตัวลูกนะครับ เป็นวัยรุ่นนะครับนี่เป็นวัยรุ่นขึ้นใหม่ นี่พวกนี้สวยงามนะเพื่อนนะ แต่ก็คือเราเอามาเลี้ยงดูเล่นนั่นแหละ เราไม่ได้เอามาเลี้ยงมาเพื่อที่จะบริโภคนะ เราไม่ใช่สายงั้นเราเลี้ยงไว้ดูเล่น เลี้ยงไว้สวยงามนะครับ ก็มีแบ่งให้น้องๆเพื่อนๆไปดูแลก็ หลายร้อยตัวเหมือนกันนะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ เพราะว่ากำลังที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะสะสมไว้ให้มัน ประมาณสัก200ตัวก่อนนะครับปีที่แล้วนะมีประมาณ200ตัวนะครับแต่ผมก็ปล่อยไปจน เหลือประมาณไม่ถึง100ตัวนี้กำลังสะสมใหม่อยู่นะครับเนี่ย น้องก็เข้าไป อยู่ที่สวนหวายนะครับ มันได้ยินเสียงฝั่งโน้นร้องนั่นแหละฝั่งโน้นมันก็เลยจะไปหา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สวนนะอีกาค่อนข้างที่แบบว่าจะเยอะเนาะเยอะมากเลยมันก็กลัว ตัวลูกนะถ้า ปล่อยออกมานี้นะ เสร็จพวกอีกานะครับตัวลูกนะถ้าแบบเราปล่อยออกมานี่ ไม่พ้นอีกา นะครับอีกา เอาไปกินหมดเลยนะครับนี่ผมก็เอา เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มะละกอสุกนะเมื่อกี้ได้มะละกอสุกมาสี่ลูกนะผมก็ให้กินไปหมดแล้ว ไก่นี่มันจะแตกต่างจากที่เป็นไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านจะเชื่องง่ายกว่านะครับ จะเลี้ยงเชื่องง่ายกว่าไก่อันเนี้ยมันจะกึ่งไก่ป่าแล้วก็เป็นกึ่งไก่แจ้ความเชื่องมันเนี่ยก็จะไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่แต่พูดถึง ถ้าเราไม่ได้สนใจเขาก็เขาก็จะไม่ได้ตกใจอะไรเหมือนเราก็เดินเข้าใกล้อะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้าเราแบบ ตั้งใจที่จะจับเขานะคือไม่มีทางครับมันจะ จับยากนะครับแบบเนี้ยแบบผมถ่ายใกล้เนี่ยก็คือเราไม่ได้สนใจผมก็พูดของผมไปอย่างเงี้ยน้องๆก็จะไม่ได้ตื่นนะ ด้วยมันเป็นสัญชาตญาณของที่เป็น ไก่ป่าด้วยแหละมันก็จะมีใส่แค่แกนนิดนึง ไอตัวสีดำนะครับเพื่อนนี้ ไอตัวสีดำตัวเนี้ยเป็นไก่ดำภูพาน 100% นะครับ ตัวเนี้ยมันผ่าเราเนี่ยตัวเนี้ยเป็นลูกของตัวนี้ นะครับแต่เป็นตัวผู้ มันผสมกับไก่เลือดผสมนะครับไก่แบบเนี้ยไก่หูขาวเนี่ยมันก็ออกมาเป็นตัวนั้นเนาะเป็นผ่าเรากึ่งไก่บ้านนะตัวผู้นะ นี่แต่ที่จริงตัวนี้เป็นไก่ ดำภูพาน 100% เนี่ย ตัวนี้จะเหมือนไก่ป่านะครับนี่ ลักษณะก็คือขาจะดำนะครับ หูขาวแต้มขาวมันจะเป็นกึ่งๆมันก็จะผ่าเราไปเรื่อยๆเนาะ นี่เป็นไก่แจ้ นะครับนี่ก็เป็นกึ่งไก่บ้านแหละตัวเนี้ยมันก็จะผ่าเราไป เยอะมากนะครับ เอาขันเสียงไก่แจ้นะครับเสียงเล็กๆขันดีๆนะครับ นี่ฝั่งนี้ไอ้พวกคอทองเนี่ยประมาณ10ตัว นะครับ นี่ อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนมา อัปเดตนะครับ ก็เลี้ยงไก่ในสวนป่าเหมือนเดิมลืมให้ดูตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้สวยเลย มีนี่เขาเรียกว่าไก่หวายนะครับเพื่อนๆไก่หวายหูขาวตัวเนี้ย2 ปีแล้วนะครับ สวยงามนะครับ มีคนมา ขอซื้อไป แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ตัวนี้ เอาไว้แบบเป็นพ่อพันธุ์ที่จริงมันมีคู่มันอีกตัวหนึ่งนะ แต่ก็คือ ปล่อยไปตัวหนึ่งนะครับเหลือไว้ตัวหนึ่งไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ อ่ะโอเคก็ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆเป็นกำลังใจในการทำคลิปเดี๋ยวผมก็จะมา อัปเดตนะครับนะเลี้ยงไก่หรือว่าสวนป่านะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ